ว่านางว่าไปหาเห็ดบ่ลูก
ป้า พี่น้องเอ้ยเนาะ วาสนามานา น้ำพะวูพะเวออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หน่อไม้มาซั่น
สบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดีเด้อเนาะ ป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อย บ่ได้นาเฮาดุมพุ้น อันรุดนะ บ่ลงไปเบิ่ง บ่ลงไปเบิ่งไหม
สบายดี น้ำเต็มจังติ
น้ำเต็มเจ้าว่าหน้าขาดแล้วจ้ะ
มันอยากลุแล้ว ก็ลงไปแล้วเช้านี่ มันลงบ่อนห้วย
สบายดี
สบายดี
สบายดีใช่ไหม
สบายดีใช่ไหม
บ่าวโจมาอย่ามาเรื่อย ว่าน้ำท่วมนากันแล้ว
แม่นอีหลีจักหรือว่าชู แม่นดีจักบ้าหรือผ้าเดือกมาวิบมาวิบรถว่าดีกะ โอ้
เมื่อ
วาสนามาต้องมีผลนั่นแล้วว่ะ
แม่นอีหลีติ
แม่นอีหลี
น้อยหนึ่ง
น้ำหลายจ้ำน่ะ
ตกแม่นอีหลี
เออ มาเด้อว่าย่าเฒ่า ว่าย่าเด้อ อยู่ผู้เดียวได้ ย่าเฒ่าอยู่ผู้เดียวได้ มื้อนี้มาเด้อ มาเด้อ ไปจักเพิ่นสิปกบ่ได้ บ่มีผู้อุ้มเพิ่นนะ ไอ้จักเขาสิไปนาป้าเพิ่นแหละเนาะนาง
มีผู้อยู่บ่
เออ อยู่ผู้เดียวเพิ่นเฮ็ดยาดอก เพิ่นบ่ให้มันมายาดอกนาง อยู่ไม้ค้ำ ไม้ค้ำเอาขึ้นยังไปจักเนาะ ลูกชายเจ้าก็สิไปนาแล้ว เจ้าว่ามาเด้อ มาเด้อ จักอีกเนาะนาง มาเด้อ มาเด้อ ช่างตู้เฒ่าเจ้าคานลงบ่ได้ได้ซะ
เพิ่นไถนาพี่น้องเนาะ พัง
คักบ่นะ คักบ่นะ
โอ้
คักบ่ล่ะ ขี่รถใหม่ เออบายบายพอดี
รถว่า รถใหม่แล้ว
ได้รถใหม่
ฮะ
เมือกะล้างได้ค่ะ
บ่ เมือกะล้างแล้วติเฮ้ย
เมือกะล้างแล้ว
บ่
ชุกเข้ามานอนนั่นแหละเจ้า <laughs> นอนหลับได้จักคืนนี่คือตาปูด <laughs> นอนบ่หลับหลายมื้อหัวนะ ว่าหลับว่า เออ
ใช้ลูกใช้
ตื่นเต้นเบิดมื้อวานนี่ หน้าบานเบิดมื้อพื้น เป็นหยังก็ย่องอยู่
เอ้ย
บ่ลูกบ่
ใช้แล้ว
เจ้าพื้น
แล้วว่าไปหน้าโคกนะแม่ตู้ว่าไปสับดอกกระเจียวแล้วนี่
ดอกกระเจียวแล้ว
ดอกกระเจียวหน่อไม้อะเนาะ
เออ หาเบิ่งแหละ <laughs> หิวมีแหละ
ใช่นะ
จักหน่อยเห็ดปวกออกเอ้ยเนาะ ฝนตกพึมๆ เลย
ขาวเห็ดปวกออกเลยเนาะ
แมงปวดน้ำเห็ดขาวแล้ว
ไปหาเห็ดขาว
น่ะ โตนั่น โตนั่นเช้านี้ <laughs> เขียนแม่นให้แกงเช้านี้
เห็ดขาว เห็ด
เห็ดบดได้ เห็ดบดงาม
เอาอยู่
เสี้ยนลูกล่ะ เสี้ยน
ธรรมชาติ
คือฮู้แท้เฮ้นี่ คือฮู้แท้เฮ้
ฮู้แหละ
โอ้ย คือฮู้
เห็ดอะไรอยู่ติ เห็ดบ่เด้งมาลองติ
มึงแนะนำนะลูก บ่ดิดว่าน้ำต้มนี่
โอ้โห เห็นบ่
ให้นะแมงบินตะกี้ติครับ ช่วยติ อยู่บ่ได้ย่างเช้าตะกี้ ดิดเลย
น้ำท่วมแล้ว
เมื่อวานนี่บ่ได้มีได้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่
ตกแต่วานนี่มันอาจจะแห้ง ตกมา
มื้อนี้ตก
ตกคืนนี่ได้ มันเหนียวได้
เนี่ยมันเหนียวเนี่ย น้ำที่สิมีวานนี่
อ้าว ฝนตกเมื่อคืนนี่แล้ว
บ้านนี่มัน
ที่ว่าสีนั่นอยู่ว่ะ เอาเฮ้ย ลืมเกลือเข้ามาเนาะ เกลือเข้ามา
มันอ่างแล้วเนี่ย
ใส่หน้า
ตกมาบ่ได้บ่แห้งก็ได้
แล้วเอาขี้ดินถมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถมเลย
บ่ มันนั่นน้อยเดียวนึง เอา มันมีดินเก่ามันเลย เก่า
อันใดนี่
เจิน ตกคราวเดียวก็เจินนะ
มันยังเปื่อยอยู่ ตรงนั้นก็หญ้าโป่งแล้วหั่นนะ หญ้าก็กำลังสิแตกขึ้น
ป้า น้ำ
ก็บ่ได้เฮ็ดคลองมันแน่นี่นะ ให้มันอาบเข้ามานี่ เพราะว่ามันแน่นก่อน
เอ้ย ยังบวมอยู่
มันยังบวมอยู่นะ มันกินน้ำก่อน
ไป ไปดินน้ำขี้ตมนะ ไป ไปดินน้ำขี้ตมไป
แม่ฮู้รำคาญอันดินขี้ตมไป
น้ำหนองสาประตู จังได๋
เหยียบดินมันยังเยอะได้เยอะ
บ่ได้อยากเหยียบได้
เหยียบดินยังเยอะได้เพิ่น
ให้เกิบเลย เกิบก็บ่ใช่
เกิบบ่ได้เอามา
โอ้ย เกิบก็บ่ใช่อีนี่ เกิบก็บ่ใช่อีนี่
ใส่เกิบบ่
ฮะ บ่
เกิบบ่เลย
ไอ้คำอยู่หน้าเปรียวบ่มื้อนี้
แท้นี่
หาไปไม่
ก็ไม่เงินนะ
เพิ่นสิเตรียมการแล้ว ลูกสาวเพิ่นสิมาลำนาแล้ว
เล่นนะ
แม่นละ รอดพอดีตกอันนี้นะ
ตู้ซื้อมาแต่ถ่านเจ้า ถ่านเจ้า
แม่นดังซะบัดนี้
มันดังแล้ว มันบ่มีกระเป๋านั่นกะ
หน่อยย่างปลาได้นี่ เฮ็ดขมำอยู่แท้เอ้ยนะ
ขมำอยู่ได้
<laughs>
ไอ้เดี๋ยวยังไงนั่งนะ ฮะ เดี๋ยวยังนะ
ต้มไก่บ่
เออ คนน่ะไก่คนน่ะ บ่ไก่นะ
บ่แม่นฮอดไก่หมา
ไก่ ไก่มันผูกแขนอันนดบ่
บ่จ้ะ ไก่กุ้มก็พอแล้วเนาะ
ไก่กุ้มก็พอแล้วนั่นน่ะ
เนี่ย
เด้อ มีตู้แล้ว
อยากเรื่องเหรอ
เรามีน้ำใส่ได้เดี๋ยวดิ
เปิดด้วย เปิดด้วย
ยังอยู่บ่
เก็บผู้ละเล็กละน้อยเด้
เออ
เออ เก็บอยู่
ป้าจ่อยให้ 6,000 เจ้าคุ้ม 2,000 เมื่อแก่แต่น้ำอยู่เฮือนผู้ สิบาปแล้ว
ขึ้นช้าเนาะ
เด้
มีลม
ธรรมดาจ้ะเนี่ย ใส่คักอยู่เนาะ
สายมันใหญ่เลยนี่
สายมันใหญ่บ่ คือว่าให้ใส่สายน้อยนะ สายน้อยนะ นี่สาย
บ่ทำว่ามันออก บ่ต้องใส่ดอกคอ เอา มันขับไหลพุ้น
ปิดละ แฮงอยู่ ธรรมดาใส่อยู่นี่นะ
มันเป็นน้ำสาย
สายใหญ่ได้ สายมันใหญ่กับสายน้อยมันก็หองก่อนแล้ว
แฮงกว่าอยู่เฮือนแล้วว่าเถอะ
เฮือนเฮานี่ แฮงอยู่ แฮงกว่าอยู่ เฮือนมันออกเจ้าเจ้า
อยู่เฮือนนั่น น้ำก็ขุ่นอีกอยู่เฮือนนะ เหลืองๆ แดงๆ เนาะ อันนี้จังว่าน้ำใสแน่น เฮ้ย เอ๊ะ
เลย
มาหน้านำตู้แล้วบัดนี้
ประตูขี่รถงามเลยพวกนาง
วาสนาก็
วาสนา
วาสนาก็ว่าเดี๋ยวว่าปั๊บเนาะ
ขี่ก็
ว่าขี่รถเพิ่นว่าปั๊บ
ขี่ก่อน
มานางบอกขี่รถวาสนาก่อนว่ะ
ให้ตู้ขี่วะลูก ว่านี่นั่นคือว่านั่นดีดอไหม
พื้นเบิดมือว่าอยู่
แน่วาน
เบิดมือว่า
หมู่วายว่าไงก็อ้าอ้าหมู่วายว่าไงก็
หวงบ่
หมู่วายว่าไงก็อ้าวอ้าวค่ะเมื่อวานนี้
ตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นเนาะ
เถียงไปตู้ก็บ่ยอมขึ้นเลยเมื่อวานนี้
ว่าล่ะบ่ พื้นบ่ลูกบ่ อีหล่าพื้นบ่นางบ่
พื้นแน่หน่อย
อีหล่าดีใจบ่ลูกบ่ บ่หลังมือป๊อก หลังมือป๊อก บ่ล่ะบ่
ขายหน้าแม่จ่อยชื่อยังบ่ได้จุ๊บเด้อ
เออ
ขายหน้าแม่จ่อยห้วยหญ้าเจ้าน่ะยังบ่ได้จุ๊บเด้อเนาะลูกเนาะ
บ่ได้จุ๊บเนาะนางเนาะ
งามสีลำมันเดือมงามครับ บ่เก่าง่ายเลย
บ่เก่าง่าย
ยังนะ
ไปนำตู้บ่
ให้ตู้อุ้มแน่ ตู้เติมพลังแน่
ไปหาเลาะเห็ดขาวเลย ล้มปุ๊บล้มข้าวเลยติ วันนี้มีพลังเลยบ่ล้มแล้วบัดนี้
อันพ่อว่า เฮ้ย มีตู้คือบ่มามื้อนี้วะ บ่มาแล้ว เฮามีรถแล้ววะ วันสละว่าเราบ่ามื้อมาว่ะ มื้ออื่นเราก็มาว่ะ
ไปจอบเบิ่งน้ำมันก่อน มันชุบไปเบิดแล้วจัก
น้ำมันชุบเจ้าป้าอันพูดบ่ได้เอามาบ่
บ่ น้ำห้วย น้ำหอง น้ำถังไปเบิดจัก
โอ้ย แม่นเขาเอาไปปลูกไว้แล้วบ่ ฝนตกจับ
เอาไปบ่ได้ไปจัก ตัวไปจอบเบิ่ง
โอ้โห มาเลย ผู้ชักใส่กันหน้า
จักกะหน้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สลับอยู่พุ่นน่ะ
มันนะ
เออ ขนาดใหญ่
งัวเพิ่นกินสิเจ็บท้องเลย
ตักไปใครก็มาล่าซื้อเอา
แล้วอะ
ได้บ่ได้ก็ย่านะ ไปซักใส่ขี้ดินเลย
ปลูกแน่มักถั่วลิ้นแหม ทั้ง
เออ ได้กินง่าย
โรคแตกโพกแตกโพก
ไปปลูกแค่อยู่ในดินน่ะ มันไปปลูกไว้
บ่ ปลูกในดินนั้นมันได้กินง่ายเว้ย
ในดินก็มีอยู่เนาะ อยู่
มันก็เจ้าเห็นพ่อกระเทินซื่อนะ
ป้าเราไปขายอย่างหัวอยู่เลย
ยังไง
โอ้ย พี่นาขายน้ำบ้านรับสวมได้ขนาดนั้นจะมีเนาะ เนาะว่าเอาขนาดอยู่วัดได้นะวัดเนาะ
เออ
เกี่ยวเข่าก้นหำแล้วนะ จะว่าก้นเนาะ วาสนา ตื่นมานางว่ากระดาษตี้
ร่มเย็นคักเลย
ได้ขี่รถงามบ่ กระดาษตี้กับพื้นพระกระดาษตี้
เพิ่นลูกเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าพุ้นได้ ให้น้องชายโทนเพิ่น
โอ้
ทอดหมูทอดหยังลุกกุ๊กกัวอยู่
ใช่แล้ว
อันพ่อเพิ่นซื้อกุ้งมาให้ บ่ บ่ มันสิยะเพิ่นว่า
อาทิตย์นะ
บ่แล้วบ่ไปพา
เออ บ่อยากกุ้ง
กี่เดือยอะเพิ่นว่า อ้ายเอาซื้อมา อ้ายว่าปีนึงยังมาซื้อ
<laughs> ตึ้ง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  ว่านังบ่
ว่าซั่นนะ
ตึ้งตึ้ง
อันหู จิกหลุด พอจังคันหู
คันหู จิกหลุด
คันหูเด้
ใช้กับติ้วหลาน
จิกหลุด
มันเป็นตุ่มเลยนะ ยังไง
พดละ
มัดแต่คืนนี่ไปจักนาง
เป็นโพดบ่ มัดมื้อเช้านี้เอ้ยพาอาบน้ำให้ ป้อนเขาแล้วแล้วก็มา
ติ บ่เช็ดปากนะ
ป้อนเขาแล้วแล้วก็มา
จิก
คันหูบ่ลูกบ่ คันแฮงบ่ มื้อนี้เพิ่นห่อกะต้มเนาะ เอามาแบบ
อื
หมากกุ้งไก่เต็มมะยะอยู่
เอ้า สร้างว่า
กุ้งไก่ กุ้งไก่ กุ้งไก่
เป็นบ่ได้เพฮอดทางเฮา ทางเฮือนเฮา
สมอยฉันมี
สมอยอยู่ในตู้ รถจักรมาบุญเนี่ย
ยังไงแก้มลูกคือขูดแทนน่ะ เป็นหยัง
ก็ป้อนข้าวแล้ว
ก็ป้อนข้าวตัวบ่เช็ดมันมา
มันเข้าเนี่ยติด
ไปพาแล้ววะ บ่ ข้าวนั่นนะ ข้าวต้ม
ไว้ล่ะ
ติดมานาง
เขาก็บ่เช็ดไถบ่ดูว่าเขาก็ช่วยหน้าให้
เอ้ย
อาบน้ำบ่ช่วยหน้าเอ้ย บ่ล่ะบ่
ไปช่วยหน้าไป
เวลาตีอาบน้ำบ่ช่วยหน้าบ่
ช่วยหน้าไหม ช่วยหน้าไหม
ลาตีแม่
ช่วยหน้าไหม
ตู้เราก็มีกระตุกน้ำงามกินพร้อมได้ดอกก็ได้
งามแล้ว
สามเพล
สามเนาะ
เออ
ได้สาม
เย็นปะ
เลยเนาะ
สามเนาะนางเนาะ
พอบุญบ่ซื้อให้แม่ตู้นะ
เอาบุญ เอาบุญนี่นะนางเนาะ
เออ ตู้วันนี้ก็เจอแต่น้ำพ่นแล้ววันนี้นะ
น้ำพ่นแล้วอยู่ปากหำหำ กินน้ำพ่นบ่ซื้อบ่หำมันบ่ปาก <laughs> ปากก็บ่อยากกินน้ำพ่น เอาเพิ่นก็ผีป่าเลยเจ้าเพิ่นนะ
เมื่อเอาได้อยู่นำเพื่อนเถอะตู้ค่ะ
กินมันเนาะ
เออ พ่นหากระตกใหม่เนาะ ยังบ่ได้ทันล้างนางกะสีกินแล้ว แล้วเป็นนิ่วแล้วค่ะ
กูกินอยู่ กูเพิ่งมันก็กูก็กินอยู่
นั่นน่ะจึงเหี่ยวปวดยังนะ
มานั่งบ่ กูเฮ็ดก็แม่นอยู่ว่า บ้านนี้มาเหือแตกเหือแตนว่า
เหือแตกก็แม่นสิยอมลงเนาะ
มา
หมู่ย่างออกจากรถหน่อยหนึง เอ๊ะ
ว่าอะไรพอดี
มีลมว่ะ
ลมนะ
เออ นอนเว้นนี่คักเด้เนาะเฮ้ยเนาะ ตาปิ้นแล้วนี่
รับมือ รับมือแล้ว
แล้วว่าเดี๋ยวยามมาก็เอาเชือกมาผูกแล้ว
นอนตรงเด็ก
นอน เออ
นอนนี่แหละ ตรงเด็กตรงเด็กนี่แหละ
นอนอยู่นี่แหละ นี่ลกก้าใกล้ๆ นี่ ปัว
สิได้หว่านบ่เฮ้ย ปีนี้ว่าฝนตกดีแท้นี่ว่า บอกกับพ่อว่าสิได้หว่านลำมาบ่จัก
สภาพหว่านก้าแต่หัวปีสิฝนตกลงมานี่ เฮาได้ลำก่อนหมู่ เฮาแล้วก่อนหมู่เด้
สิเป็นหยัง น้ำก็กำแห้งอันนี้ก็ซีดน้ำใส่
มันไก่น่ะเนาะ
ฝนตกอีกบ่แลงนี่ มื้ออื่นหว่านแล้ว
บ้านโนดนี่นะ
แห้งก่อน
นี่ บ้านใช่ไห้นี่
แห้งก็ได้นะ
หว่านแห้ง
เฮาลำแต่หัวปี คะแนนเฮาจ้างหมู่ลกก้าละ พอแห่กะ มีผู้ลกให้แน่มันแต่หัวปี
คันเฮาลำแต่หัวปีคือมันจ้างนะ ก็มีผู้มาอยู่เนาะ
ก็แล้ว
ปีนี้เฮาสิได้เฮ็ดนาเพิ่นหรือบ่ปีนี้เนาะ บางทีบ่ได้เฮ็ดก็เฮ็ดแต่นาเฮา
ใครเลยนะ โอ้ย เย็นบ่เลยนะ เฮ้ย
ของประจักษ์นี่
เย็นบ่
หมวกไทยเด้น่ะ หมวกไทยพ่อบุญซื้อให้ได้ค่ะ
เออ ไทยได้อะ
เออ เฮ็ดขม่ำอยู่
เออ ว่าดัง ของไทยพ่อบุญเฮาได้หั่น จบดัง ย่านหมู่เอาได้
ใส่หัวมันว่าใส่เป็น
ย่านหมู่เอาได้
ใส่อยู่ เออ ใส่แล้ว
โอ้ย เย็นคักเลยดอนเนาะ อยู่เฮือนเฮาบ่ได้เย็น
งามเลยเด้หั่น งามเลยเด้หั่น คักเลยเด้หั่น บ่นางบ่ คักบ่ ฮู้แท้ มื้อนี้จะแง้มอยู่ มื้อนี้บ่นางบ่ฮู้แท้
พ่อก็มาวะ พ่อก็มา แม่ก็มาวะ
คืนมื้อนี้ ฮู้มื้อนี้
มื้อตอนแลงมันก็จะห้องให้ฮู้
ทำไมฮู้มื้อ
วานนี่ก็จนเอาลงนำพุ้น
คันอุ้มก็คันว่าป้า
มาให้ไปตู้บายพอดีว่านี่ชุบมือวับไปรถ ใกล้บ่ใกล้รถเพิ่นเนาะ
ต้องอยู่ใกล้รถเพิ่น
เออ ใกล้รถเพิ่นจะให้บาย ถ้าบ่ใกล้รถเพิ่น เพิ่นเข้าไปอุ้มวานนี่
<laughs>
อาจารย์หมู่ไปป้าแล้ววะ
โอ้ มานอนนำคำเนอะ เย็นช้ำ
บ่ให้ทุบก็ยังทุบให้คืนเนาะ นอนนางเนาะ ทุ
ทุจ้าลูกหล่ะ ทุจ้า
ทุจ้าลูกหล่ะ เออ
ทุจ้า
ทุจ้าบ่ลูก
เดี๋ยวผมลดแล้วทุบบ่ได้
เออ
ทุแล้วก็ชอบตูนพร้อมเลย
จักตูนบ่ รู้ว่าพื้นบ่ เฮ้ย เพิ่นเก่งเด้นี่
มือแปะแปะ มือแปะแปะ แปะแปะ ตบตบอ่ะ
แม่มีกกส้มหนองโมงหน่อยอยู่ว่าแม่
จักได้เฮ้ย ยังอยากไล่บ่
ขุดมาปลูกได้
สิมีนะ อึดอยากจังเนาะ <laughs> อึดอยาก
ส้มมะม่วงนั่นใส่หยังก็แซ่บ
แม่นแล้ว
คือมาปลูกนี่นะ มาปลูกนี่
เออ เออ สิขุดมาหรอก <laughs> สินางปลูกใส่กระหายบ่หำ อ้าว อยู่ว่า <laughs> อยู่บ่คามนะว่า มันเล่ากันบ่คามมันเด้อจัดว่า <laughs> ปลูกนี่บ่คามหายได้ อ้าว อีแม่
ไว้เต้ถึงไปเต้
ปลูกคำช่างอีแม่หัว ปลูกว่ะ ว่าติดเลยจะได้หาฝนตก
ล่มนะลูก ล่มนะ
ติดเลยนะ
ล่มนะลูก
ล่มได้ละ
ส่ง
อยู่นำกันบ่ วันนี้อยู่นำกันบ่ อยู่นำกันบ่
เออ อยู่นำคำมาเด้อ
ชุกหน้าเอาแหละ ชุกบ่อนเฮาเจ็บแล้วได้เพิ่น
อยู่นำคำเด้อ เย็นจะจ่วยเด้อ เมือนอน เมือเฮือนโตนะ เปิดแต่แอร์นะ เข้าในเฮือนเนี่ยมันก็ฮ้อน
มันอยู่กับตุบน้อยอะเย็นอยู่
ตุบน้อยเย็นนะ มันบ่ทำมันบ่ได้ แม่ว่าซื้อแพรลำๆนะมาขังมันเด็ดนะ แพรลำเป็นโคนนะ บางเขาซื้อมันนั่น
มันแดดถึงยาเลย
มา มา ไปไปเอา
เหนื่อยช่างขี้ดื้อแล้วก็ดีอ่ะว่ะ
ไป ไป
คนนี้น้อยบัดสิดื้อมันสิดื้อดอกนางเนาะ
บ่ดื้อได้อยู่สินะ อยู่เพื่อนมึงกลัว
โอ้ยคนรักแหลมนางก็จะสิว่าพ่อล่ามบอกว่ามันใหญ่นี่มันสิว่ามันสิตัวมันไล่บ่ได้ดอกอีนี่นะ ตัวบ่ได้มันหัวแหลมแล้วมันจักแล้วมันจักควมแล้วอันนี้นะ
ทะเลอะ
จักกว่าเขาไอ้เงิน
จักได้
จักคือ
เฮาติ่งคิงอันหนึงนะแม่นล่ะ
ตัวบ่ได้ดอกตัวสิไปหันไปนี่ทำไมมันไปนะบ่ได้
นี่นะช่องไหนช่องไหน
เอ้ยพาเอายังบ่อยากอยู่นำเดี๋ยวนี้นะทำเฮาอุ้มนะ
เออสิไปให้ท่านได้ไป
จังหน่อยก็เล่น
จังหน่อยจะ
ไหนก็เต้นเต้นเต้นมาแหละติ ไปหาเฮ็ด
ไปโคตรชั่วโมงดอก
ไปหาเดียวบางทีชอบเบิ่งน้ำมัน
เราอยากมีอยู่ดาวในตู้เฒ่า
เอ้าคำนี้พาได้อยู่นำอยู่
ไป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 ลงไปลงไปได้กันนะอีหลายอยุ่มตู้นะ
พาลงไปเมืองปะนาแต่มีตู้รุดปะ
มานั่งมาดีมือสู้
ไปให้เราเอาลานก่อนลงไปเมืองนารุดก่อนพี่น้อง
ขี่รถนะ
พุ่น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 บึ้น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 
น้ำหูเนาะ
งามแน่นี่ตะกร้า
บ่ได้เข้าเนาะ
ล่มให้
มันล่มมันงามบ่
ล่ม ก็หมักตาลกันใหญ่ไวๆเนาะ โอ้ของมีตู้ยังหกตาลเนาะ
เฮ็ดเครื่องออกบ่
พอผลหากระตกเครื่องยังไม่ได้เน่าซับ
เครื่องบ่อันนี้บ่สารบ่ได้กินบ่เน่าบ่ติ
มันหกบ่จัก
ไม่เลยยังบ่ทันได้ติดจัก
มันเท่น่ะ
โอ้น่ะ
กินได้นี่น่ะ
โอ้
เนี่ย
ว่าปลีกินได้ยักดิ
นี่มันแตกแล้ว
ต้น
หมากตาล
มันขึ้นบ่ได้เนาะเนาะกบมันใหญ่พอเนาะ
ใหญ่ดีโลเนาะ
สาวบาทสาวคุณทองสาวคุณป้าได้ปลูกไว้
เจ้ามาเฮ็ดลิ้นเลย
โอ้ตอนนั้นมันก็คือว่า10 ปลายปีเนาะ ตอนมา
ใหญ่สาว
ตอนมาอยู่กันน้อยๆนึงเนาะ
นี่กกคูณก็ใหญ่เลย
กันว่าสิมากินเลย
ใช่แถวก่อนทำไมจะปลูกนะ
โอ้ยมันเป็นตะปูกเนาะ
เย้ตะปลูกก็ติดว่าบ่เป็นตะปลูก
โอ้หน่อไม้มันบ่ได้เป็นตะปูกเลยนั่นน่ะมันมีแต่อันน้อยๆซ้ำนิ้วมือซื่อ
เหี้ย
เหี้ย
ของว่าโจปลูกยังติด
เฮ้ยโอ้
อันนั้นบ่ยุ่มนั่นบ่
โอ้มีแต่น้ำเนาะ
บานกล้าแล้ว มีน้ำให้ง่วยคุ้ยกินแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยง่วยคุ้ยก็สิบ่ตายแล้วบัดนี้ สิบ่ล่มแล้วบัดนี้ ตะกี้อันบ่มีน้ำกินเนาะ
น้ำอยู่
บานกล้าไล่พี่น้องเอ้ย เจ้าว่ามาคอยออกแล้วจ้ะ พาเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ ป้าจ่อยแปลงไฮ่นาสองไฮ่พี่น้องเอ้ย โอ้ มันไหลเข้าหน่อย หลุดคะนามันออกแล้วกะ ให้แล้วดำข้าวใส่ ก็สิได้หลายเติบหั้นนะ ยังเหลือสองไฮ่ พ่อเอ้ย บ่ได้ดุด ยังเหลือสองไฮ่ ดุดแล้วก็ฝนตกลงมาใส่เลย พ่อ บักม่วงซอเป็นหลอกนะ
น้ำแบบว่า
นะ หญ้านั่นน่ะ เต็มมาหญ้าอยู่ พู้น หญ้าสีไปทางหน้าเฮาน่ะ ช่างเป็นเนาะ หญ้านี่ก็เป็นหลอกอะไรพอน่ะ พู้น พี่น้องเอ้ย ม่วงซอลงฤดู
โอ้ มันเกินที่เกิน
ยังเหลือสองไฮ่นี่นาป้าจ่อยนี่ เพราะว่าโนนนี่มันบ่ค่อยมีน้ำเด้
นั่นมันแหลมๆ เด้
เอ้า แนวมันแนวนี้เนาะ ห่อเพิ่นแนวนี้ก็ เฮาหว่านเลยนี่กะคักแบบนี้ นาเฮารุดใหม่นี่ เฮาแปลงใหม่นี่
ลองหว่านเลย ไปแล้ว
น้ำมีแล้วประตูแล้ว ทางเมืองน้ำนั่นก่อน นกกินได้
งอด
ดุดคะนาออกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาสิได้ไล่ข้าวแน่หั้นนะ กับมันก็เก็บน้ำเก็บในบ่ค่อยไล่
สูง เก็บน้ำบ่ได้ มันบ่
โอ้ย กี้ว่าแม่ตู้สิหว่านเนาะ มีน้ำแล้วว่ามื้อนี้ น้ำแห้งก่อนแล้วว่า วาสนามานายังสิบ่แห้งแล้ว ตกขึ้นลงมาอีกแล้วแลงนี่ <laughs> ซ้ำสิจกได้จิหล่อนี่เนาะ ยามน่ะ นาใหญ่นี่ ไฮ่นี่กับ เมื่อก่อนน้ำหันไฮ่หนึ่ง สองไฮ่ สามไฮ่ สี่ไฮ่เนาะ สี่ไฮ่เป็นไฮ่เดียวพี่น้อง เฮาหลุดคะนาออกได้ มันก็สิได้ข้าวตื่ม ป้าต้องซื้อท่อมาใส่ได้น่ะพ่อ
อ๋อ มันลุกได้นะเนาะ
ป้าลุแล้วพุ่นน่ะ มันใหญ่เนาะ น้ำบ่อยู่คือเก่าแล้ว เบิ่งก่อนพี่น้อง บัดตัวนั้นขาดยังนั่งได้ติ เฮ้ย หน่อไม้ไผไหม้ ช่องสิมีหน่อไม้แท้ เออ งามบัดนี้นะ ไฮ่นี่นะ มันตะกี้มันมีสามไฮ่เนาะพี่น้อง ไอ้น้ำนี่
โอ้ย แต่พอแล้วปลูกอยู่นี่ก็
โอ้ย มาปลูกมัน จะมาเพิ่น
มันก็เหยียบเนี่ย
เพิ่นดุแนวบ่ดุแด้อันนี้ ต้องซื้อท่อมาใส่
ท่อขุดอีก
เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง พ่อเฮ้ย หน่อไม้ไผไหม้ เฮ้ย น่ะ เฮ้ย แหนงมันคักแท้นี่
มันไปเรื่อย มันก็นั่น มันก็มันตกใหม่เนาะ
ซ้ำหานี่ก็ไล่ได้นี่ แม่หน่อไม้ไผไหม้นะ ตู้แล้วคือปวดไปทางอื่นน่ะนี่ น่ะ แหนงหน่อไม้ ใหญ่หนึ่ง ไถบ้านเนาะเถอะอันนี้นะ บ่เถิก บ่ แต่มันต้องเฮ็ดแบบลวดเลย พอเฮ็ดคันสูงแหละ มันสิบ่ได้ เออ ให้มันลวดลงไปพุ้นเลย
อันนี้นั่นบ่ให้รับเข้า
แม่น
น้ำท่วมเขาเขาเนาะ
ท่วมเขาก็แค่นี้นะ ตัวนั้นตะกี้มันบ่ได้มีน้ำเลย พอดีได้นั่นน่ะ เนาะ เฮาลำแต่ละปีนะ แม่นสิได้ได้ข้าว
แต่มันเจินเบิ่นแหละ เวลานำมา มันเจ็บเกินไปอยู่เนาะ
<coughs> มันก็สิได้ข้าวแน่บัดนี้ ตะกี้น้ำนี่เป็นคะน้าเนาะ นี่ก็เป็นคะน้า
เพราะว่ามันเจ็บมันให้อยู่ เวลานำมาเนี่ยมันจังบ่
ก่อหน่อไม้ไผไหม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย งัวเหยียบแบบนี้เลย ปลูกมันกัน
เบิ่งมันจะเจินติ
หม่องนี้ก็ลุ
โอ้ ก็คือปวดอย่างหาหน่อไม้แท้
โอ้ ดูไฮ่นาเลย
ดูอยู่นี่บ่
น่ะ ลุลงห้วยหญ้า
เป็นฮูปวกนะ สิงัวนะเหี้ย
ปลูกมันเพิ่นกะลงทุนบ่ดี <laughs> โอ้ ก่อหน่อไม้พี่น้องเนาะ
ปักไว้ที่นะ ตั้งปลูก
จักได้สิไปปลูกใช่ปะ
บ่ คันมันเจ็บแล้วกะบ่เป็นหยัง
น้ำหัวหญ้าก็มีแล้ว ตะกี้มันก็เสียแบบไฮ่นาซื่อๆนะ
ทำเฮ็ดข้าวมาแล้ว มันได้เช็ดหนองปลาแล้วบัดนี้ เบิดเลย
เบิดเด้
ดูดเห็นหนองปลาเลย
เลี้ยงกบบ่ละ
เลี้ยงปลา
<laughs> เลี้ยงปลานิลเนาะ
เฮ็ดเลิกๆเลยบัดนี้
อยู่ข้างที่แล้ว
เอ้า มันเป็นสายน้ำใหญ่ๆเลยเนาะ ดูดเบิด ปล่อยปลา มันเลี้ยงปลา มันปลูกกระต๊อบอยู่นี่
ปลาตัว เศรษฐีบุญวางแผน
เอ้า มันหาบ่ได้วันนี้วะ
ผัวข่อยวางแผนพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงปลานิลเบิดแล้วนี่
ร้านใหญ่ปลานิล
ร้านใหญ่ปลานิลครับ แต่ว่ามันตลาดบ้านเฮามันมีแต่ปลานิลเนาะ ทำเลี้ยงได้เนี่ย คักเนาะ ร้านใหญ่ ทำใหญ่อยู่
เบิ่ง
อันนี้เฮาเลี้ยง เฮ็ดแล้วน้ำมันไหลเด้ น้ำมันไหลผ่าน อาจจะได้
ลำมันเราบักใหญ่บักใหญ่เลยนะ แต่ว่าเรามาพังมันกลนหมดเลย
งัวเหยียบที่เลย
โอ้ยเนาะ
ไป นี่แหละ มันไหลมาอยู่ที่หน้าเพิ่นมันสิแข็ง
ปีหน้าแข็ง ดินอันนี้นะ ถ้ามันแข็งนะ มันแข็งเลย เพราะว่ามันเป็นดินดาก
ที่หน้าเขาพังกันอีกแล้ว
ปีหน้ากระทั่งอีก ถ้ามันยังบ่ได้ แต่ว่าไร่แน่นอนบัดนี้นะ เขานะ หากกะบ่แน่
มาเป็นแปลงตัวนี้ลงมาเลยเนาะ ให้เยอะเลยนะ
บ่ มันใหญ่โพด เพราะมันเก็บน้ำบ่ได้
เพียงกันเนาะ
เพราะว่าอีหยัง อันนี้ประตูเราเฮ็ดให้มันดวดลงไปเลยเด้ สายน้ำได้นี่นะ เจ้าว่าสายหยัง สิบานเข้าใส่บัดนี้ บานปะเลย บ้านมันก็กินแน่บ่กินแน่แหละ เพราะมันก็บ่ได้เบิดได้ เข้าบ้านเฮาบ้านปะเลยนะ
บ่ได้ถมบ่ บ่ได้ว่าเราถมมาเราพี่เด้
เราเฮ็ดแบบว่ารถไต่ได้เลยนะ
บ่อยากให้ว่าให้กันนะ
คันเก่ายังอยู่นี่นะ คันนิดหน่อยคือเก่านั่นนี่นะ
ว่าติดเป็นนะ
มันเห็นคันเก่า มันก็มาปาดเอานั่นได้อยู่
ยังสิแปลงอยู่เด้เนี่ย แปลงให้ละเอียด
ทันฮอดเวลาประตูแล้วเฮ็ด
แปลงว่า
โอ้ จักหน่อยก็ละฮวกกบได้เนาะเฮ้ยเนาะ น้ำแบบนี้เนาะ น้ำใหม่ไว้สิ คันคาย คันคาย น้ำใหม่แบบ น้ำเพือง ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ แค่เนาะ ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปหาน้องวาสนาก่อน ให้แอบใจอยู่นำประตูเพิ่นเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย พาลงมาเลาะเบิ่งไฮ่นาป้าจ่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สิหว่านข้าวหว่านน้ำใส่แล้วเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี ขอบคุณ
สบายดีครับ